แล้วการทำธุรกิจเนี้ยเป็นหนี้เป็นพันล้านอันนี้จริงปะคะ
โอ้ จริง
ยังไงอะคะ
อ่ะพี่ขออนุญาตเล่าแล้วกันนะเศรษฐกิจโลกมันก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
แต่ว่าไทยเราหนักสุด มันก็เริ่มแบบว่าเป็นหนี้พันล้าน
ค่ะ
อ่ะเพราะว่าที่เคยขายได้วันละห้าล้านใช่ไหมฮะมันก็ต้องเอาไปลงทุน
ค่ะ
พอลงทุนเสร็จสื่อโดนปิดมันก็ไม่สามารถขายได้อยู่ๆเป็นหนี้เลย
เอาแล้วกลับมาได้ยังไง
กลับมาได้ยังไงเนาะโอ้เนี่ย
ขายที่ดินขายรถขายบ้านขายตึกแล้วเก็บเสื้อผ้าไปเลยต่างต่างประเทศปรากฏว่าสินค้าของเราเนี่ยต่างประเทศชอบมากได้ตีคืนกลับมาวันละห้าล้านบาท
ชีวิตเราพลิกผันเพราะจากการทำบุญ
ใช่เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเราไปสร้างหลวงปู่ทวดไงคนเขาก็รักและศรัทธาและเราต้องทำจริงคุณแม่เนี่ยเป็นดาราตุ๊กตาทองชื่อเสียงของเราเน่าไม่ได้
อืม
ค่ะ
เราถึงอยู่มาทุกวันนี้
อืม
ทุกวันนี้ด้วยบุญบุญคือพลังอันยิ่งใหญ่